รอบนี้สามชารอบหน้ารำวงชะมงเท่งมงด้วยวงลูกทุ่งไทย
คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ บัดนี้ได้เพลาแล้ว ผมมาอยู่ที่สวนอินทผลัมไทยานันท์นะครับ ที่หลังโรงเรียนวัดห้วยเจริญนะ ตำบลดอนปลูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีตรงนี้แหละ นะครับ นี่ท่านผู้ชมมาหาพี่อ้วนมานี่ อืม ยกเลยเจ้าของสวน
อย่าง
<laughs> โอ้โหหวานอร่อยพี่พี่อ้วน
ไปล้าง อ่ะ
กำลังได้กำลังได้ความอร่อยก่อนใครเลย
สุกสุกแล้วอันนี้สุกแก่
สุกแล้วด้วยท่านผู้ชมครับ นี่เอาว่าอย่างนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมนะสั่งกันมา หมายเลขโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ สวนอินทผลัมไทยานันท์โดยพี่อ้วนท่านสั่งเร่งด่วนกันเลย วันนี้เราเปิดการขายส่งฟรีค่าส่งนะพี่อ้วนนะ ฟรีค่าส่งรวมค่าส่งไปด้วยกิโลเท่าไหร่ว่าไปเลยอ้าวคิด <laughs> ไม่ได้ตั้งตัว
อ่าเบอร์ เบอร์ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด เก้า
สองห้าสี่หนึ่ง
สอง ห้า สี่ หนึ่ง
แปดเจ็ดเก้า
แปด เจ็ด เก้า นี่ผมให้เห็น ผมให้เห็นผลสดอินทผลัมโคเนซี่แดงแปรดแดงแปรดแดงแปรดสวยงามนะท่านผู้ชมนะ นะ วันนี้ท่านสั่งได้เลยนะครับถ้าท่านสั่งช้ามันจะหมดก่อนแล้วก็ได้ทานก่อนใคร อ่าปีนี้เราให้พี่น้องเราได้ทานในราคากิโลเท่าไหร่พี่อ้วน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวราคาเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวพี่อ้วนแจ้งผม
โทรมา อ่า
เดี๋ยวราคาผมจะขึ้นที่หน้าจอนะท่านผู้ชมนะ ราคากระผมจะขึ้นที่หน้าจอให้กับทุกท่านได้เห็นกันแล้วทุกท่าน ผมให้สั่งตรงนะครับพี่อ้วนได้เลยนะ ท่านสั่งตรงกับพี่อ้วนได้เลยสั่งตรงที่สวนไทยานันท์เลย แต่ถ้าหากว่าใครบางคน บอกว่าฉันต้องการที่จะมาเอาราคาหน้าสวนเดี๋ยวพี่อ้วนมีราคาหน้าสวนให้ถ้าท่านจะขับรถมาไกลๆ <laughs> นะพี่อ้วนนะ
อ่าได้
ต้องให้ต้องให้ต้องให้
ครับ
แม่ต้องช่วยค่าน้ำมัน
อ่า
เออ ท่านเดินทางมาไกลๆเนี่ยต้องการที่บอกว่าเดี๋ยวไปสวนไทยานันท์เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ ท่านโทรหาพี่อ้วนได้เลยนี่คือโคไนซี่ท่านผู้ชมครับ ผลสดอินทผลัมโคไนซี่ นี่น่ะสีแดงๆแบบนี้แดงเข้มแดงเข้มแล้วก็เริ่มสุกแล้วด้วยท่านผู้ชมครับโอ้โห สุกนี่มันหวานเจี๊ยบหวานนุ่มเลยท่านผู้ชมนี่นี่นี่ สุกแล้วหวานเจี๊ยบหวานนุ่มอร่อยแล้วยิ่งแช่ตู้เย็นเป็นไงพี่อ้วน
ครับ
ฮะแล้วยิ่งแช่ตู้เย็นเป็นยังไง
อาจจะหวานหวานมากขึ้น
เออ
อร่อย
หนึบหนึบอ่ะพี่อ้วนบอกหนึบหนึบเลยเนื้อขาวเนื้อไม่เละท่านผู้ชมโคไนซี่นี่เนื้อจะไม่เละเออ
อ่าอ่าอ่าครับ
นี่นี่ท่านผู้ชมครับเอ้าระหว่างนี้ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมความความสวยงามกันอย่างนี้โคไนซี่แล้วก็ปีนี้พี่อ้วนประเมินอยู่น่าจะได้อยู่ประมาณกี่กิโลพอประเมินได้ไหมโคไนซี่ปีนี้
อ๋อไม่ไม่กี่ร้อยโลครับ
อ่า
อืมน้อยน้อยมาก ปีนี้น้อยครับ
อืมโอ้โหหวาน
อ่า
ให้มันไม่ฝาดพี่อ้วน ปีนี้ไม่ฝาดอ่ะ
เอออาจจะมีติดนิดนิด
แทบไม่รู้เรื่องเลย
อันน่ะแก่มันแก่นี่แก่
เออ เนี่ยแทบไม่รู้เรื่องเลยท่านผู้ชมไม่รู้เลยว่าฝาด นะแต่พี่อ้วนบอกว่านิดนิดเออแกก็เรียละเอียดนะฮะ แต่เนี่ย โอ้โหหวานฉ่ำนะผู้ชมครับ นี่ เลยเลยเลย อุ้ยอร่อย ยิ่งกินยิ่งอร่อย
ลองลองเนี่ย
เป็นไงเป็นไงนางแบบผมนู่นนู่นนู่นนางแบบ นี่ เป็นไง หวาน <laughs> นางแบบนางแบบ ดูแลสวนเป็นประจำ เนี่ยได้ชิมได้ทานกัน เอานะท่านผู้ชมนะ ลูกสวยๆผลสวยๆแบบนี้เดี๋ยวคัดไปให้คัดไปให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวคัดเดี๋ยวตัดไปให้แพ็คส่องใส่กล่องไปให้นะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าขายกันกิโลกรัมละเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ท่านต้องด่วนเลยนะ <laughs> ตอนนี้ โคไนซี่อร่อยก่อนไกลโอ้โหหวานฉ่ำ หวานติดคอ หวานติดลิ้นเลยโอ้โหมันสดชื่นมันหวานฉ่ำเลยท่านผู้ชมนะนี่ ให้เห็นให้เห็นการสวยงามแบบนี้นะท่านผู้ชมนะรีบสั่งกันด่วนรีบสั่งกันด่วนมีไม่กี่ร้อยโลกิโลละกี่บาทเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้และก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ สั่งตรงที่สวนไทยานันท์นะครับ สวนไทยานันท์ นี่ที่นี่เขาเด็ดเด็ดในเรื่องของโคไนซี่เนี่ยโอ้ฮะ เราถ่ายทำแบบมักง่าย
ตัดมาแล้วก็
<laughs> สดสด
ทำ
สดสดกันเลย นี่เราถ่ายทำแบบมักง่ายมักง่าย คือ คือคนเราจะต้องมีวิธีการทำงานให้มันง่ายต่อการทำงานเรานี่ นี่ฮะ คือตอนนี้สูงแล้วต้นเขาสูงแล้วต้องปีน ต้องปีนเยอะหน่อย เอานะท่านผู้ชมนะก็คือจะคัดเลือกลูกสวยๆไปให้ท่าน แน่นอนนี่คือผลไม้สดไงอาจจะมีไม่สวยไม่สวยตัดออกไม่ให้ไปก็จะตัดลูกสวยๆนะส่งไปให้ท่านได้ทานกันสั่งกันเข้ามานะครับนี่ สวยสดงดงามสีสันแบบนี้โคไนซี่ จัดเป็นผลไม้ เอ่อเรียกว่าราชินีแห่งอินทผลัม นะท่านผู้ชมนะโคไนซี่นี่คือราชินีแห่งอินทผลัม นะครับก่อนหน้านู้นขายกันกิโลเจ็ดแปดร้อยบาทแต่ปีนี้ผมเรียนท่านว่าท่านจะได้ทานในราคาประหยัดลงแต่ราคาเท่าไหร่ขึ้นหน้าจอให้เห็นแล้วนะขึ้นหน้าจอให้เห็นแล้วท่านก็สั่งกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเอ้าว่ากันไปท่านผู้ชมครับ
รอบนี้สามชา รอบหน้ารำวงชะมงเท่งมงด้วยวงลูกทุ่ง